What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call it mental freeze. When these people talk too much.
ไม่มีตังค์
เอาต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่า
เตยอย่ากดดีมึงต้องนอนไม่ใช่หรอมึงอย่าหวั่นไหวดิ
เหรอ
เออมึงตื่นเช้าอยู่คนเดียวพวกมันทำงานกันตั้งกี่โมงไอ้เหี้ยแล้วกดพร้อมด้วยนะขอร้อง
ถ้างั้นก็
อ้าวถ้างั้นก็
Let's do this.
เตย ลองข้ามกำแพงปะ
ลองข้าม
ลองข้ามกำแพงปะ อุ้ย จริง อะไรอ่ะจบแล้วทำไมจบแล้วอ่ะ เอามึงฆ่าหมดแล้วเหรอ
ยิงผิดเหรอ ยังไม่ฆ่ากูเลย
ใคร
นายอำเภอยิงผิดตัวนายอำเภอตาย
เออ
เตย
สองคน
เตยเป็นไร
เตยไปยิงใคร เตยไปยิงนามิ
ยิงนามิไง
อ้าว
ไปยิงกับอ๋อแล้วก็ฆ่าตื่นแล้วก็ชนะเลย
มันยิงกูทำไม น่าดูดิ
มาชวนร้องข้าม
กูจวนร้องข้ามกำแพงเฉย
กูเลยล่อแม่งเลย
โคตรเที่ยเลยในอำเภอแบบนี้
เกมไววะตั้ง5 ทุ่มไป
เลย
โอเค
ขอร้องเตยมึงใจอ่อนอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แถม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 
เหี้ยร้านนี้ใจดีว่ะแถมเยอะ
โอ้โห เข้าไปได้ยังไงนะเป็นอะไรนะ แล้วก็มายืนตกปลาแบบไม่เกรงกลัวคนที่อยู่ในถ้ำหมอก อะไรเนี่ย ดื้อออกมา ดื้อออกมาอย่าฆ่ากูกูจะเงียบไว้ เตยกับดื๋ย เอาแยะโหไอ้เหี้ย กูก็ยืนตรงนี้จนกูตายมีใครตายบ้างยังอ่ะอย่าบอกนะ ไม่มีเลยเหรอ มืออาชีพด้วยนะ
มึงตามกูมาได้ยังไงมึงออกจากตรงนั้นมึงทะลุหมอกมา
ทำอะไรกัน
กูเดินมาทางนี้
มึงออกมาจากหมอกกูยังไม่เห็นมึงเดินเข้าไป
มาจากทางนี้
คนชั่วในตำนาน
ไหนไหนไม่เชื่อทะลุหมอกให้ดูดิ เดินไปชนหมอกดิ
ไปเร็ว
ไป
ยีราฟ
นี่ไง จนได้
ยีราฟทะลุหมอกได้
เขาเดินเร็วมากเลยนะใช่
นามีแม่งบอกเต้ยกระดือย อยู่ดีเตยกระดือยกูมีชื่อได้ไงไอ้สัตว์
ก็มึงเข้าหมอกกันนะ
มึงมีชื่อตั้งนานแล้วกูบอกเคนโดว่ามึงไปแล้ว
กูยืนตกปลาอยู่ตั้งแต่ดือยเข้าบอกหมอกจนดือยออกมาจนมึงเข้าหมอกแล้วก็มึงออกมา กูยืนอยู่
แต่กูไม่ได้เดินเข้าไปในหมอก
มึงเดินเข้าไปในหมอก
Hello there.
ไม่ได้เข้าไป
มึงอะหัวผุบเข้าไปเลย
ไม่ได้ตั้งใจหรอมั้ง
เออกูแบบจะเนียนๆซะหน่อย
โอ้โห เฮ้ยเขากดพร้อมกันจังเลยวะ
สัตว์เอ้ย
แถม แถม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 
1 hour later.
มึงยังจะไปกันอีกเหรอ5 ทุ่มแล้วนะ
เกมสุดท้ายไป
เกมสุดท้ายจริงนะนะไอเชีย
แหนมแหนมแหนม
นะ
แถมแถม
แหนมแย่งบทมาดิ
เป็นไรอ่ะเพื่อน
เป็นห่านดีเด่น เป็นห่านดีเด่น
หันดีเด่น
อืม
คือเหี้ยอะไรวะ
ห่านดีเด่นนะโอ้ โอ้
เอ้ยมีคนเข้าหมอก
เกลือ แหละ